เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารเกี่ยวกับวงการรถยนต์ ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ Isuzu D-Max 2022 รุ่นพิเศษ เจอกัน 22 มีนาคมนี้ พร้อมงัด Ranger ใหม่ สวัสดีครับเพื่อนๆ Isuzu ประเทศไทย จะมีการนำเสนอรถยนต์ของ Isuzu หลากหลายรุ่น พร้อมทั้งอธิบายรายละเอียดของแต่ละรุ่นอย่างเจาะลึก และยังมีกิจกรรมให้ร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัล Exclusive พร้อมทั้งการเปิดตัวภารกิจสุดท้าทาย เพื่อพิสูจน์ความเป็น Master All Road ของ New Isuzu V-Cross 4x4 คาดการณ์ว่าจะเป็นรุ่นพิเศษ มาพร้อมกับล้อแม็กขนาด 18 นิ้ว ให้ยาง BF Goodrich แบบ All Terrain และยังติดตั้ง roll bar สีดำตรงกระบะท้าย ในส่วนของรายละเอียดภายในยังไม่มีการเปิดเผยออกมา แต่คาดว่าน่าจะมีการปรับเปลี่ยนเล็กน้อย สามารถชมรายละเอียดได้ในวันอังคารที่ 22 มีนาคม 2565 เวลา 17:30 น.ผ่านช่องทาง Facebook All New Isuzu D-Max และช่องทาง YouTube Isuzu Thailand Official การแข่งขันที่ดุเดือดกับการเปิดตัวและชมคันจริงของ Ford Ranger ใหม่ กระบะที่จัดหนักทั้งเทคโนโลยีต่างๆ ต้องมารอดูกันครับว่า Ford Ranger ใหม่จะสามารถดึงยอดขายจาก Isuzu ได้มากน้อยเพียงใด หากมีข้อมูลเพิ่มเติม ทางทีมงานจะรีบมานำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชม หากเพื่อนๆชอบคลิป ฝากกดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ